สวัสดีค่ะไม่สูงค่ะหรือว่าซอดีค่ะเมื่อนี้ก็ยังกับน้องแก้วอีกแทงเงาค่ะน้องแก้วเจงตุ้งทางเงาค่ะเมื่อนี้น้องแก้วก็ตีไปเอาที่เอาหมักไหม้ที่ซื้อมาเหมือนเจ้านั้นมาสวยใส่ ใส่ตังวัดตีเฮิรนค่ะอันนี้ก็เป็นหมักแอปเปิลค่ะแล้วก็ตีเอาหลอกไม้ค่ะ หลอกไม้ที่ซื้อมาเหมือนเจ้าค่ะไปสวยแล้วก็เอามาใส่เข่งพลาตีเฮิรนค่ะ อันนี้เลยได้มาขอก็เนาะขอว่าฮือมาตัวก็นะมาขอก็เนาะ นี่นะคะทุกคนหลอกไม้ซื้อมาตะกี้ก็สวยงามประมาณนี้เลยนะคะได้มาขอเหลแม่ก่อนค่ะอะไรนี่มา มาขอเหลก่อนมา มา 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 <laughs> มาขอเหลแม่ก็ได้เขาน้องเก๋เขาอยากได้แอปเปิลนะคะทุกคนนี่ จะงามจะงาม น้ำอ่ะ ตัวนานางหญิงพ่องเนาะ อะไรอ่ะกันไม่เอาปันกันไม่เอาปันกันไม่เอาปันเลย หนังไปอ้ออ้อไปกำหนังอ้ออ้อไปกำหนึ่ง อ้อ กินมุนมุนนี่เรากินมุนมุนนี่เรา นั่งเตี้ยวตัวหนึ่งอะเออเอาเลยเอาเลยเอาเลยนั่งเตี้ยวตัวไหนก่อนเอาเลย เออเอาเลยเอาเลย <laughs> น้องเก่งพองจะทานแอปเปิลนะคะคือแอปเปิลเนี่ยน้องแก้วซื้อมาในสิบลูกเนาะในราคา สี่พันห้าร้อย จัดนะคะแล้วก็คือจะเอามาทำบุญนะคะสองวัดนะคะนั่นก็คือวัดวัดท่าวัดไหลกลางนะคะแล้วก็จะเอาทำบุญที่เอาจะบอกว่าเอาใส่หิ้งพระที่บ้านอีกด้วยนะคะ โอ้จะใส่พระใจใส่จานด้วยทุกคน หลอกไม้สวยมากเดี๋ยวน้องแก้วจะขอไปล้างผลไม้แล้วก็หลอกไม้เพื่อที่จะเอามาใส่เอ่อจะบอกว่าหิ้งพระที่บ้านกันเลยดีกว่าค่ะไปเลยค่ะทุกคนไปชมการล้างหลอกไม้ของน้องแก้วนะคะ ตอนแรกเราก็ต้องมาล้างหลอกไม้ก่อนเลยนะคะ เพื่อที่จะเอาไป ใส่ที่หิ้งพระของเราที่บ้านนั่นเองนะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้สิบสี่ค่ำเนาะคุณพ่อเขาก็จะเปลี่ยนหลอกไม้หิ้งพระตั้งแต่ตอนเช้าๆตั้งแต่ตอนน้องแก้วยังไม่ไปตลาดนะคะคุณพ่อเขาเปลี่ยนแล้วแต่ว่าอันนี้คือน้องแก้วจะซื้อหลอกไม้มาใส่เพิ่มอีกนิดนึงเท่านั้นเองนะคะ เขามัดแบบ แบบแน่นมากเลยนะคะเนี่ย มันจะเป็นกิ่งแบบสั้นๆนิดเดียวเอง นี่แต่ก็สวยงามดีนะ เราก็ต้องเด็ดเอาใบมันออกนิดนึงนะคะเพราะใบมันจะไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่แล้วอีกอย่างหนึ่งใบของมันก็จะเยอะมาก เราต้องเด็ดใบมันออกแล้วก็ จะต้องเอามาล้างนะคะทุกคน คือวิธีการล้างเนี่ยของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ แล้วแต่เนาะว่าใครจะล้างแบบไหนนะคะ คืออันนี้คือน้องแก้วจะล้างทีละอันนะคะทุกคน ล้างให้มันสะอาดนะคะแล้วก็ล้างเอาใบที่ไม่สวยออกนะคะ เวลาเราล้างเนาะเราเห็นอันใบตรงไหนที่ไม่สวยเราก็จะเด็ดออกนะคะ แบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ก็ได้ดอกไม้ที่ชุ่มชื่นและก็สวยงามแบบนี้เลยนะคะ นี่ต้องล้างทีละทีละกิ่งเนาะถ้าหากว่าล้างเยอะๆเราจะไม่เห็นใบที่ไม่สวยนะคะ ถ้าล้างทีละกิ่งเราจะเห็นใบที่ไม่สวยแล้วเราก็จะล้างได้ถูกแล้วก็จะล้างได้ออกมาได้สวยงามนะคะ ล้างดอกไม้ต้องล้างให้สะอาดแล้วก็สวยงามแบบนี้เลยค่ะ ล้างทีละกิ่งทีละกิ่งแล้วก็คัดเอาใบของเขาออกนะคะ แล้วตอนนี้น้องแก้วก็ล้างเสร็จทุกกิ่งแล้วนะคะแล้วในตอนนี้เราจะต้องล้างรวมกันทั้งหมดทุกกิ่งอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะทุกคน เราไม่ใช่ว่าล้างแค่กิ่งเดียวกิ่งเดียวแล้วก็จะหยุดจะพอไม่ใช่ต้องล้างอีกด้วยนะคะ นี่เลย สวยงามสดชื่นมากเลยค่ะ <laughs> แล้วก็ตอนนี้นะคะเอาดอกไม้เก็บไว้เนาะผลไม้นะคะมาต่อผลไม้ก็เปิดน้ำใส่เลยค่ะ เปิดน้ำใส่ที่พานผลไม้เลย ขอล้างในอ่างเลยแล้วกันนะคะทุกคนแล้วก็ต้อง ล้าง ล้างจานที่จะใส่เนาะพานที่จะใส่แล้วก็ต้องคัดคัดถูถูนิดนึงนะคะเพราะว่าผลไม้มันจะไม่ค่อยสะอาดเนาะเราจะคัดคัดถูถู ถ้าสมมุติว่าที่ไทยนะคะเป็นที่ไทยเนี่ยเอ่อแอปเปิลเนี่ยเขาก็จะเคลือบด้วยอะไรก็ไม่รู้ มันที่ผิวของเขาอะเนาะจะเคลือบอะไรก็ไม่รู้อันนี้คือเราจะมาคัดคัดถูถูแบบสะอาดเลยนะคะ สดชื่นมากเลยนะคะทุกคน <laughs> ต้องคัดให้มันแบบ ได้ยินออดออดออดเลย <laughs> นี่เลยค่ะ ทำความสะอาดเลยนะคะ นี่ค่ะ ล้างแบบนี้เลย แล้วเราก็จะได้แอปเปิลที่หน้าตาแบบนี้เลยค่ะทุกคน ไปเลยค่ะเราเอาไปถวายพระที่บ้านของเราเลยดีกว่าค่ะ นี่ก็ได้เดินทางออกมานะคะกำลังจะไปที่วัดค่ะทุกคนไปที่วัดพร้อมๆกัน มีน้องเก่งทองไปด้วยนะคะ แล้วก็พี่ทองนะคะ ไปที่วัดค่ะที่วัดบ้านห้านะคะ เราจะเอาข้าวไปทำบุญที่วัดบ้านห้าค่ะ แล้วก็จะมีแอปเปิลที่ไปซื้อที่ตลาดตะกี้ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นข้าวกับแอปเปิลนะคะ ที่เราเอามาทำบุญในวันนี้ค่ะ ให้พี่ทองยกไปเลยนะคะ
เออ
เดี๋ยวเรามาขอพรพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ มารับพรนะคะทุกๆคน
อิมินานามกะตนุลามะพรังสุรามาตุภมุภา
อธิค่ะอะไร
ทัสกะทัสกะนานาสัพพะปริวาตนาญตาวาริวาพุทธปฏิวรินติสกะลังเอวเมวะอิโตปิตนาภะคะวะติ สิดาปริตานุมากะปะวิยสมิสันตุสัพเพปุเรนโตสังฆปัสสันตุปนาราสุยตา มานิสุติระสุยตานันทปัตนาสมิสันตุยตาริยมิตโย
ก็ถือโอกาสพาน้องเก่งพองมาผูกแขนนะคะทุกคน
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แต่น้องเก่งพองเขาไม่ค่อยสบายเนาะก็จะงองแงนิดนึงนะคะ
สาธมาริตุโนนาตุปะตุสัมปติมุขมาสตุสุสามกาสสิบาตังวิตัมมหาพุทธอิเตนะพุทธปะเตนะพุทธมาราชนายสัสสิอุปัตตวาวินาสันตุสัพเพอันตรายา
มาทำบุญที่วัดค่ะ อันนี้จะเป็นวัดบ้านพี่ทองนะคะวัดบ้านฮะนะคะ ดูเจ้าตัวเล็ก ไม่มองเลยนะคะ
วินาสันตุสัพเพโรกาอุปัสสมันตุเต
นี่ ดูหน้าคน คนไม่สบายจะหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ <laughs> ไม่สดใสเลยอ่ะ
สัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเว
สวัสดียามเช้าค่ะทุกๆคน วันนี้น้องแก้วก็จะมาถามคุณพ่อเนาะในเรื่องที่ว่าเอาข้าวเหมาเอาข้าวใหม่ไปตานที่วัดนะคะ ว่าเขามีความหมายว่ายังไงแล้วมีมาตั้งแต่สมัยก่อนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ อันเอาข้าวใหม่เมื่อตานว่าทำเวลาเขาเมื่อตานเขาซ้ำใส่หมักจุกหมักแอปเปิลซึ่งมันนี่เนาะซ้ำมีความหมายว่าจื้อแล้วเขาเมื่อตานซ้ำที่ไรตานจื้อผ่องจอกเขาไว้เมื่อตานดีตูปีมันก็ห้าหรือว่าที่ไรตานดีไหนก็ก้อย
ผมมือ ตาน เมื่อตานที่ในวิหารนี่ก็ เอาป้านไม้หน่วยหนึ่ง เอาตรงเต้าวางสี่อันเน่ ผมนั่นก็เอาบาทมาสี่หน่วยเลยตำที่เนื้อตรงเต้าสี่หน่วย กำนี้ข้าวสารนั่นเตียนเฮามือนั่น เอาใส่ในบาทนั่นคือมันพอร่อน ร่อนตึงสี่หน่วยยาวเอ้กำนี้ทำเอาอันดอกไม้หัวมันทั้งใส่ทั้งผมนั้นก็ไข่มันนั้นก็หมักจุกตีใส่เตียนใส่เนื้อมัน เออกำนี้ พออันยาวก็เอามือต่างเตียนพระเจ้า
บนต่างที่พระเจ้า
เออ
อ๋อแล้วสามีความหมายอ่ะจื้อ
ก็หิตชาปาวินีมันกุศลานาบุญมันมีตุปีตุปีหิตขืนหิตใจเฮา หิตศาสนาของเฮาเหมือนนังว่าตานเข้าร่อนบาท
อ๋อ ตอนเข้าร้อนวัด
เออ
อ๋อ แล้วเขาสำเอาหมักไหม้ช่างใส่เนาะสำเป๊ไหวช่าง
ก็เฮาใส่หมากไม้อีก็เฮาก็ กินข้าวกับหมากไม้เฮาก็ที่ไรกินข้าวกับหมากไม้นั่นน่ะ
อ๋อยิ่งเขากับหมักไหม้
อืม
ก็ว่าตุปอกดิเฮาไปตานนี่คือว่าเขาเอาข้าวซุกไปตานเราไปตานติตุปีเอ๊ะใส่เนื้อใส่ปลายช่างอันนี้สำคือว่าเขาใส่หมักไหม้ อ๋อมันแตกต่างที่ว่าเขาใส่หมักไหม้แล้วไปสร้างเขาใส่เอาตองเต้าไปหวง
ต้องเต้าก็มันมันมังมุนตุนเต้าวะ
อ๋อหมักมุนตุ้นเต้า
อืม
อ๋อคือเขานี่เข้ากลมเสียงสิบอกกินก่อกลุ่มตลอดปีตลอดโจ
อืม ก็มันมันเป็นหน้าบุญของเฮานั่นน่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อไม่รู้ว่าทุกคนจะเข้าใจไหมนะคะ อันนี้จะเป็นภาษาขืนนะคะทุกคน เราก็ได้มาถึงที่วัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือตื่นแต่เช้าแต่มาสายเพราะอะไร เพราะมัวแต่เตรียมของนะคะ เขาจะต้องเอาตองเต้ามาวางแบบนี้ แล้วก็เอาข้าวใส่นะคะ <coughs> แล้วก็เอาผลไม้ใส่ข้างบนอีกนิดนึงนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวลอนวัดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หน้าตาข้าวลอนวัดนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่วัดหมู่บ้านไหลกังนะคะ นี่ บางคนก็เอาไข่มาใส่เนาะ แบบนี้เลยนะคะ ทุกคน เอามันใส่ลงไป แล้วก็เอาเอาข้าวใส่ลงไป แล้วก็เอามันใส่ เราใส่ตองเต้าด้วย นี่เลยค่ะ <coughs> เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแต่เอาไป ถวายให้กับพระหรือเณรที่ในวัดนั่นเองค่ะ เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห่อข้าวนะคะทุกคน <coughs> แล้วอันนี้ก็จะเป็นหมูผัดค่ะ ผัดหมูนะคะ แล้วก็ข้าว แล้วก็แอปเปิลที่ไปซื้อมานะคะ เราเอาจะมาเอาถวายเณรน้อยที่วัดค่ะ ให้เณรน้อยให้พรเรานะคะ
โยโยสันตุสัพพโลโกวินาศตุมาเตภวตันตรายโยสุขีติคายุโกภวะปิวาตนาสิริสริจังพุทธาปจายโนจตาโลธรรมาวสันติอายุวันโนสุขังปาลัง
สาธุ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  <coughs> แล้วอันนี้ก็จะเป็น ข้าวนะคะ ที่คนในหมู่บ้านเอามาทำบุญเนาะ จะมีข้าวมีผลไม้มีทุกๆอย่างเลยเหมือนกันนะคะ เอาใส่ท้องได้ค่ะปี เขาว่าเอาผักใส่ท้องได้นี่เขามีตองเต้าด้วย เอามาวางตรงนี้ด้วยเหมือนกัน ตองเต้านะคะ ตอนนี้น้องแก้วก็มาทำบุญที่วัดให้ทุกคนได้เห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็จะขอตัวกลับบ้านก่อนละกันนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็ไม่รู้ว่าชอบกันหรือเปล่านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้น้องแก้วด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะไม่สู้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะไว้งากันในคลิปใหม่ทั้งค่ะพี่ๆน้องๆเขาค่ะ